สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาแนะนำบอนสี อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมแล้วก็ถือว่าหายากในช่วงนี้เลยนะคะ ราคาก็ แถวบ้านนี้ก็ค่อนข้างแพงนะคะ เพื่อนๆเนาะ บอนตัวนี้นะคะ อ่าชื่อเขาเรียกว่าไก่ตัวงามนะคะ เพื่อนๆนะคะ เรียกว่าไก่ตัวงาม เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ดูลักษณะใบของเขาก่อน ใบจะเป็นสีส้มอ่อน กับสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นนูนๆนะเพื่อนๆนะ ใบของเขาจะนูนขึ้นมานะคะ เป็นนูนแล้วดูไกลๆก็ จะเหมือนกับขนไก่นะคะ เพื่อนๆดูนะเขาเรียกไก่ตัวงามนะคะ สีส้มกับสีเขียวนะคะ ใบนูนนะคะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ ใบไม่ใช่เรียบนะคะ มีนูนๆนะคะ แล้วดูกระดูกนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีเขียว นะคะ ใบจะมีสองสี จะมีกระดูกหรือเส้นใบ <coughs> โทษนะคะ กระดูกหรือเส้นใบนะเพชร นะคะ ลองดูนะคะ ใบจะสวยมากเลย เหมือนไก่เลยนะคะ เหมือนขนไก่ถ้าเราดูดีๆนะ ถ้ายิ่งได้แสงก็ยิ่งจะจะ สีส้มก็จะออกเยอะนะคะ นะนี่เขาเรียกว่าไก่ตัวงามนะคะ เดี๋ยวมาดูใบเล็กๆอ่า ใบนี้ก็ใบใบไม่ใช่ใบเล็กนะ ใบขนาดกลางนะคะ นะคะ ออกสีส้ม บอนจะกัดสีมากน้อยยังไงอยู่ที่แสงแดดนะคะเพื่อนๆนะ อ่าลองดูใบนะคะ ใบจะสวยมากเลย ถ้าดูไกลๆจะเหมือนขนไก่เลยนะคะ ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวมาดู ตอนที่เขายังเด็กๆนะ ใบของเขายังเด็กๆอยู่ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบนี้กำลังแตก กำลังงอกออกมานะคะ จะมีใบเด็กๆ ใบเล็กๆ ตอนนี้เขาเด็กๆนะคะ นี่ก็ นะ ใบตอนเด็กๆ นี่ก็ขึ้นมาอีกสาม สามใบเล็กๆนะคะเพื่อนๆดูนะคะเห็นไหม สีสันจะไม่ไม่เหมือนกันอยู่ที่ได้รับแสงมากแสงน้อย อ่ะเรามาดูใบเด็กๆอันนี้อีกอันนะ ใบเด็กอันนี้ออกสีส้มเลยนะคะเพื่อนๆไก่ตัวงามนะคะ ใบเขาจะจะนูนๆนะจะเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่ใช่เรียบนะคะ จับดูนี่รู้เลยไม่เรียบนะคะ ก้านใบเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆดูนะ ก้านใบเป็นสีเขียวอ่าทีนี้เราจะมาดูว่าการปลูกนะคะ การปลูกเนี่ยเขาชอบดินร่วนนะเพื่อนๆดินร่วน แล้วก็ดินผสมขุยมะพร้าวนะคะ นะดินผสมขุยมะพร้าวและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบมะขามนะคะเพื่อนๆนะใบมะขามนะเขาชอบมาก เพราะว่ายิ่งเปรี้ยวนี่จะทำให้สีสวยจะทำให้กัดสี นะคะ แล้วแสงแดดนะคะแสงแดดให้ส่องประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราไว้ที่ร่มปุ๊บนะพี่กตรีมีประสบการณ์นะกิ่งหักนะก้านหักไปเลย เพราะฉะนั้นจะต้องมี มีแสงแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะต้นนี้ซื้อมาก็ ราคาแพงอยู่นะเพื่อนๆนะ ซื้อมาก็ราคาแพงอยู่ ใบของเขาจะมีเสน่ห์มากเลยเสน่ห์ในตัวเลยนะคะไก่ตัวงาม ไก่ตัวงาม อย่าลืมขลุ่ยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับนะคะ นะ แล้วปุ๋ยที่ใช้ก็ คอสโมนะคะปุ๋ยคอสโมเป็นปุ๋ยละลายช้า สีเหลืองนะคะจะช่วยทำให้ต้นไม้สีสดใสนะคะ สวยมากเลย ใบเด็กๆก็ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ใบที่ เต็มวัยละโตเต็มที่ละนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ไก่ตัวงาม อันนี้ก็แยกอีกหลายต้นนะคะหนึ่งหนึ่งสอง สาม สี่ต้น ถ้าดินแน่นนะคะ น้ำอากาศก็ระบายไม่ดีนะคะ บอนอาจจะเน่าได้นะคะ ต้องเป็นดินที่โปร่งๆดินถุงนะคะ ผสมกับขลุ่ยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับนะคะ ค่ะอันนี้เป็นดินหมักใบมะขามนะคะ ใบมะขามเนาะเดี๋ยวพี่กันตรีจะใส่ลงไป ซึ่ง บอนเขาจะชอบความเปรี้ยวนะคะ นี่ดินหมักใบมะขามเห็นไหมคะ มีใบมะขาม หรือใบก้ามปูก็ได้นะคะ ใบก้ามปูใบสำฉาอันเดียวกันนะคะอันนี้เป็น ดินหมักใบมะขามนะคะ เดี๋ยวพี่กันตรีจะ ใส่ลงไปนะคะ เขาชอบมาก ไก่ตัวงาม